สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้เราก็ยังอยู่ที่สวนนกจังหวัดชัยนาทนะคะ เป็น EP ที่ 2 ค่ะ สวนนกชัยนาทนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ แล้วก็แหล่งที่ท่องเที่ยวสำคัญนะคะ ในบริเวณพื้นที่ทั้งหมด 26 ไร่ค่ะ การเลี้ยงนกก็เป็นแบบกรงแบบเปิดนะคะ ให้นกอยู่รวมกันตามธรรมชาติค่ะ สวนนก ชัยนาทนี้นะคะ เปิดให้ชมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ อัตราการเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 15 บาทค่ะ ผู้สูงอายุและคนพิการรวมถึงชาวชัยนาทเข้าฟรีค่ะ ส่วนข้อห้ามและข้อแนะนำในการเข้าชมนะคะ ก็คือห้ามให้อาหารนกค่ะ ห้ามส่งเสียงดังนะคะ ห้ามแหย่นิ้วหรืออวัยวะเข้าไปภายในกรงนะคะ ห้ามเคาะกรงนกนะคะ ห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็ให้เดินบนทางเท้าให้เป็นระเบียบค่ะ อย่าแหย่นกนะคะ อย่านำอาหารให้นกเด็ดขาดเลยค่ะ และในระหว่างการชมคลิปพี่กุ๊ดก็จะอธิบายประกอบไปด้วยนะคะ
นกกรามช้างค่ะ นี่คือนกกรามช้างนะคะ นกเงือกหัวแรดค่ะ นกเงือกหัวแรดชอบอาศัยอยู่ตามป่าดงดิบในความสูงไม่เกิน 4,000 ฟุตค่ะ จากระดับน้ำทะเลนะคะ มักอยู่บนกิ่งไม้สูงค่ะ แล้วก็แยกเพศตัวผู้ตาสีแดง ส่วนตัวเมียตาสีขาวนะคะ ผสมพันธุ์เหมือนกับนกเงือกชนิดอื่นๆเลยค่ะ โดยทำรังแล้วก็ไข่อยู่ตามโพรงไม้นะคะ ตัวผู้จะเป็นฝ่ายหาอาหารมาเลี้ยงแม่นกและก็ลูกนกค่ะ นกฮากังค่ะ นกฮากังเป็นนกที่อาศัยอยู่ตามป่าดิบชื้นนะคะ แล้วก็ชอบอยู่กันเป็นฝูงเล็กๆบนต้นไม้สูงค่ะ ผสมพันธุ์แล้วก็จะอยู่กันเป็นคู่ค่ะ ชอบกระโดดนะคะ แล้วก็ชอบหากิน ร้องเสียงดังมากๆเลยค่ะ เวลาบินก็จะกระพือปีกสลับกับร่อนนะคะ เสียงกระพือปีกก็จะดังคล้ายเสียงหอบค่ะ นกกระเรียนหัวมงกุฎค่ะ นี่คือนกกระเรียนนะคะ มากๆเลย นกกระเรียนหัวมงกุฎเทาค่ะ เป็นนกที่มีสายตาไกลและไวมากเลยค่ะ ชอบอยู่กันเป็นฝูงนะคะ หากินตามทุ่งกว้างที่มีน้ำแล้วก็มีกอหญ้า หนองบึงค่ะ ชอบบินไปเกาะตามกิ่งไม้สูงๆค่ะ ตัวนี้คือนกคาสโซวารีค่ะ เป็นนกที่ขี้อายแล้วก็ระวังตัวมากเลยค่ะ ปกติเขาจะอยู่ตามลำพัง สามารถวิ่งได้เร็วมากค่ะ ถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ จะหากินตอนเช้ามืดค่ะ เวลาเขาต่อสู้ก็จะยกเท้าเตะที่ศัตรูค่ะ ก็เป็นแผลเลยนะคะ ถ้าโดนเตะนะคะ เห็นจะงอยที่ปลายเล็บเขาไหมคะ ปลายเล็บเท้านะคะ เดินมาแล้วค่ะ นกยูงขาวค่ะ อันนี้เป็นนกยูงขาวนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นกยูงขาวก็จะชอบอยู่กันเป็นฝูงนะคะ ชอบนอนในที่สูงๆค่ะ แล้วก็อาศัยอยู่ในเขตป่าอบอุ่นนะคะ สามารถบินได้ระยะสั้นๆค่ะ วางไข่ได้ครั้งละ 3-6 ฟองค่ะ ระยะฟักไข่ 30 วันค่ะ กินพืชผลไม้แมลงและสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดเป็นอาหาร เห็นไหมคะตัวนี้ มีลำแพนด้วยนะคะ กูจะซูมให้ดูค่ะ นะคะ แล้วเขาจะเกาะอยู่ บนที่สูงแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นกตะกรามค่ะ หนีไปทางนู้นแล้วค่ะ หลบกล้องไปทางนู้นแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปถ่ายกันค่ะ มาแล้วค่ะ นกตะกรามนะคะ ชอบหากินตามหนองน้ำทุ่งนาแล้วก็ทะเลสาบที่โล่งค่ะ เป็นนกที่ไม่ส่งเสียงร้องนะคะ แล้วก็จะบินวนอยู่บนท้องฟ้าค่ะ ชอบอยู่ตามลำพังเป็นฝูงเล็กๆค่ะ กินอาหารก็คือปลากุ้งกบเขียดนะคะ แล้วก็ซากสัตว์ บางชนิดค่ะ อันนี้คือตัวเขาเลยนะคะ นกตะกรามค่ะ ตัวนี้คือนกตะกุมค่ะ นกตะกุมที่เขาเคยบอกว่านกตะกุมหัวล้านก็เป็นแบบนี้นะคะ เขาจะไม่มีผมตรงหัวเขาค่ะ ก็จะแผนมาถึงตะกุมตัวนี้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ นกตะกรุมค่ะ นกตะกรุมค่ะ เป็นนกที่ชอบอยู่ในที่โล่งแจ้ง ตามชายฝั่งทะเลนะคะ หนองบึงทุ่งนา แล้วก็ชอบบินสูงเหมือนพวกแร้งค่ะ บางครั้งก็จะบินเหมือนกับเหยี่ยวทะเลเลยค่ะ และตรงนี้ค่ะ คือไก่ฟ้า นะคะ มีตัวอยู่ข้างบนคือด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่นะคะ กูจะแพนให้ดูทั้งกรงเลยค่ะ ไก่ฟ้าคอแหวนเกาหลีค่ะ นู่นเลยนะคะ ไปข้างในเลย อันนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าที่ขี้ตื่นตกใจง่ายนะคะ เวลาตกใจก็จะบินจนขน หัวลุกเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คือนกกระจอกเทศค่ะ ใหญ่ไหมคะ เขาก็จะเดินของเขาไปเรื่อยๆค่ะ เขาเป็นนกที่บินไม่ได้ค่ะ แต่วิ่งเร็วมาก เห็นไหมคะพี่เพื่อน เดินก็เร็วค่ะ เดินเร็วมากค่ะ เดินรอบกรงเลยค่ะ ไม่กลัวใครด้วยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่แล้วค่ะ นี่ก็เป็นนกที่ตัวใหญ่มากๆค่ะ เดี๋ยวพี่พุทธจะไปดู นกกระเรียนไทยค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ หัวเขาสีแดงเห็นไหมคะ เขามองเราด้วยนะคะ สู้กล้องมากเลยค่ะ นกกระเรียนไทยค่ะ อาศัยอยู่ในที่ชุ่มน้ำนะคะ หรือนาข้าวค่ะ มีการจับคู่กันแบบผัวเดียวเมียเดียวนะคะ ช่วงผสมพันธุ์คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนค่ะ นี่ค่ะเขาเดินตามเรามาเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือไก่ฟ้า yellow ค่ะ สีเหลืองปี๊ดเลยนะคะ ถึงได้ชื่อว่า yellow ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขามีคุณสมบัติอย่างไรค่ะ ไก่ฟ้า yellow นะคะ เป็นนกที่ชอบอาศัยอยู่ตามป่าไผ่หรือพุ่มไม้เตี้ยๆค่ะ บนเขาสูงๆนะคะ ขายาวก็ช่วยให้เคลื่อนไหวได้สะดวกบนภูเขาค่ะ เขาจะไม่ค่อยตื่นตกใจง่ายนะคะ จะเชื่องค่ะ ถ้าเราเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กๆนะคะ เขาจะเชื่องค่ะ จับต้องลูบคลำได้ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ใน EP 3 นะคะ เกี่ยวกับสวนนกชัยนาทเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย